ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ แอดมาเจอนี่ค่ะ
ยกกลับบ้าน
มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนะคะ กับลุคกลับบ้านนะคะ กลับกรุงเทพแล้วนะคะ นี่
ตามไปเชียร์มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครที่กรุงเทพแล้วนะคะ
ชุดสวยมากพิมพ์ยังไงชุดนี้มันมีความหมายอะไรไงไหมเนี่ย
ชุดนี้นะคะเป็นรูปยักษ์ไข่ก็ติดกันแต่เผอิญว่าเป็นคนเซ็กซี่มันก็เลยเป็นอย่างนี้
อืม เออ อันนี้ดีไซน์ยังไงแบบว่าสวยมากเลยนะ
ดีไซน์เป็นของแบรนด์นาตานะคะเขาก็จะเป็นแบบโลโก้ของแบรนด์อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็มีความแบบเป็นยักษ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่ นี่ทุกคนเห็นนะ ชุดสวยมาก
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลายปากที่แบบว่าอย่างนี้สวยไหม
ไหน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 ซูมลายปักหน่อย
โอ้สวยมากๆเลย
เออจร
ตั้งใจิมากใครนะคะที่หาชุดที่มีความเป็นไทยแต่
ง
modern นะคะแนะนำแบรนด์นาตาเลยนะคะ
เมื่อวานลูกเพจถามหาเธอเยอะมาก
ค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าไม่ได้สัมภาษณ์เลย
ใช่เพราะว่าเมื่อวานอ่ะเหมือนกว่างานจะเลิกก็4 ทุ่มแล้วแล้วแป๊บเดียวหนูต้องไปถ่าย
อืม
portrait ที่หลัง backdrop ใช่ไหมคะแล้วก็
อืม
กลับโรงแรมเพราะว่ารถทัวร์รออยู่แต่ว่าได้สัมภาษณ์รวม
เอ
เราได้สัมภาษณ์รวมกว่าจะวิ่งออกมาทันก็อ้าวเขาปิดไฟแล้ว
อ อ่ะ
ปิดไฟตลอดเลย
พูดถึงผลงานเราเมื่อวานหน่อยพิมพ์
ค่ะเมื่อวานก็ตื่นเต้นมากๆนะคะแล้วก็ดีใจที่สุดท้ายแล้วความพยายามทั้งหมดที่แบบว่าทำมาตั้งแต่รอบมงกรุงเทพนะคะมีคนเห็นผลแล้วเพราะว่าหนูโดนเยอะเรื่อง
อืม
performance เรื่องมาหาแสงเฉยๆเรื่องไม่ตั้งใจอะไรเงี้ย
อืม
เมื่อวานก็เห็นคนเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ขอบคุณพี่นวัดนักกรรมการทุกคนนะคะที่ให้ถึงรองอันดับ2เลยแล้วก็ตอนนี้มีกำลังใจ fighting ไปถึงรอบ prelim final แล้วค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับที่เมื่อวานพี่ณวัฒน์ได้มีการรีวิวแล้วก็ได้มีการพูดถึงเราว่าอาจจะคำตอบในเรื่องการตอบคำถามยังไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่อันนี้มีคนแนะนำมาหลายคนมาก ซึ่งพิมขอบคุณสำหรับคำแนะนำมากเลยนะคะ ที่แบบว่า
อืม
โอเคเขาก็บอกว่าโอเคตอบดีแล้ว แต่คือแบบรู้ว่าตอบไม่ดีทุกคนให้กำลังใจไง แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องแก้ค่ะ
อืม
ก็คือเราต้องขยายความ
อืม
จากสิ่งที่เราจะตอบ เพราะว่ารู้สึกว่าการที่มาตอบคำถามของมิสแกรนด์เนี่ย แค่ตอบคำถามให้มันตรงอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องขยายความและปัง
อืม
แล้วก็ sharp แล้วก็กินใจคนด้วย อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำการบ้าน
อืม
ซึ่งมีเวลาอยู่
อืม
เดี๋ยวรอบ final เจอกันนะคะ ขอให้ตัวเองทะลุเข้าไปถึงรอบตอบคำถามสาธุ
เออ แล้วหลายคนเขาก็ชมว่าเราเนี่ยแบบว่านอกจากจะมี
ค่ะ
3B แล้วยังให้ 1S ด้วยก็คือ
ค่ะ
smart
อุ๊ยขอบคุณมากเลยนะคะ
เออ
คืออาจจะด้วยประสบการณ์ทำงานต่างๆ ที่เรียนมาหรือว่าการทำงานต่างๆ
อืม
ที่แบบว่าพิมพ์ทำธุรกิจด้วย เวลาคิดอะไรมันก็จะเป็นระบบหน่อย มันก็เลยมาช่วยเรื่องการตอบคำถามด้วยค่ะ
อืม อ่ะ แล้วเมื่อวานเปิดตัวออกมาพร้อมเพื่อนเราเลย สงครามนางงามยังไง
ค่ะ ใช่ หนูก็บอกกูว่าเธอซีดีมันต้องเป็นตำนานแน่เลย เพราะว่าเราเดินออกมาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่เสียดายมันแค่แบบว่ารอบเดียวอะเนาะหนูว่า
รอบเดียวเออ
แต่ว่ารอบชุดว่ายน้ำมาจริงๆกับมีคนถ่ายตั้งแต่รอบชุดว่ายน้ำแล้วเพราะหนูก็ finale พร้อมน้องกรุ๊ปอะไรอย่างงี้
อืม แล้วเป็นไงได้มีการคุยกันบ้างไหมอยู่ในกอง
คุยหนูสนิทกับกรุ๊ปที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ารู้จักกันมาตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เวลามีอะไรก็จะปรึกษากัน เพราะว่าเรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว9 ปีแล้วหนูรู้จักกรุ๊ปมาตั้ง 9 ปีแล้วใช่
อืม อืม
แต่ตอนนี้น้องหายไปไหนก็ไม่รู้เช็คอินแยกกัน
เมื่อกี้แอบเห็นน้องน่าจะเหมือนน้ำหนักกระเป๋าเกินหรือเปล่าเดินออกไปอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ อ๋อใช่ทุกคนเพราะว่าเป็นนางงามนี่คือ skill ใหม่ของนางงามนะคะคือการมาเชียงใหม่ด้วยกระเป๋า30โลคนอื่นเขาไปเมืองนอก30โลนางงามมาเชียงใหม่30โลค่ะตอนนี้ก็ต้องมีการจัดแจงเพราะว่าสปอนเซอร์แน่นมากๆเราก็ต้องแบบว่าขนของสปอนเซอร์กลับด้วยมาก็จะมีน้ำหนักเกินบ้างอะไรบ้าง
อืม อ่ะพิมพ์แล้วอีก5 วันเดี๋ยวมันจะต้องถึงรอบRising
ค่ะ
Star ที่เอกระเบียบวาทศิลป์เราถึงไม่ได้ตำแหน่งตรงนั้นแต่เราจะไปเชียร์เพื่อนๆยังไงชุดเชิ้ต
ค่ะ ค่ะ เรามี หนูมีตำแหน่งของตัวเองคือแดนเซอร์ประจำกองค่ะเพราะว่าตอนที่เพื่อนๆแข่งหมอลำ
เออ
Rising Star กันใช่ไหมคะคนที่ร้องเพลงเร็วอะค่ะเขาก็จะมาดีว่าแบบช่วยลุกขึ้นมาเต้นด้วยนะเราก็เต็มที่มากแล้วรอบนี้ค่ะเราเตรียมชุดเตรียมอะไรไปโชว์ไปแบบไม่ใช่ไปโชว์สิเพื่อนเขาต้องโชว์เนอะแต่เราอะไปร่วมจอยร่วมสนุกนะคะของเขาหมอลำ
อืม เออ เออ
Rising Star ใช่ไหมของพี่เป็นแดนเซอร์ Rising Star ค่ะ
อืมเรียกได้ว่ากำลังขาพร้อมนะเพราะว่าคอนเสิร์ตเขาเป็นชั่วโมงเลยนะ
ใช่ไหมพี่ไปไหมคะพี่จะไปเป็นแดนเซอร์
ไป
Rising Star เป็นเพื่อนพิมไหมคะ
<laughs> ไปแน่นอนเออพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
โอเคอ่ะขอกำลังใจหน่อยให้ฝากด้อมเราด้วย
ค่ะ ฝากด้อมพิมพ์จิพิมพ์ใจนะคะตอนนี้ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆเลยมีรอบ performance ที่ไรก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆเลยระหว่างทางก่อนที่จะมี performance อีกรอบก็เข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะด้อมชื่อพิมพ์จิพิมพ์ใจนะคะ welcome ทุกคนนะเป็นด้อมน่ารักน่ารักคุยกันเมาท์มอยกันน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็ฝากเชียร์มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครด้วยนะคะตอนนี้ทำให้เต็มที่ดีใจที่เริ่มมีคนเห็นแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำตัวเองให้ทะลุไปถึงรอบ5คนสุดท้ายเลยนะคะฝากด้วยนะคะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ